อ๋อ กาน้ำชาอยู่ข้างในนี้ด้วย ใช่ไหมลูก ใช่กาน้ำชาไหม อะไรอ่ะ
แม่ทำอะไรอยู่
แกะกล่องกาน้ำชาค่ะ หนูทำอะไรอยู่
ไข่
ไข่เดียว จะออกแล้ว จะออกแล้ว ออกมาแล้ว
ก็แม่กินข้าวไม่ถึง150เลยแกะไม่ออก เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ต้องกินข้าว150ผู้ใหญ่กิน 150
ออกมาแล้ว
เด็กกิน